ยัง อ้าว สุขเสมอมัน เสมอมันเครือเก่าครับ มื้อนี้ก็ผู้เฒ่าเพิ่นวานดำนาครับ เอาผู้เฒ่าแหล้วเนาะ โอ้ สว ตัวสัน โอ้ สว อันสูงๆ สูทดำๆ ไผน้อยเนาะ
จ้า
ยายสมบ่
จ้า จ้า
สมตลอดเนาะ
สมตลอดจ้า คือปานนี้สมหลาย
เออ อันส่งทหารนี่ไผเนาะ ส่งทหารนี่เนาะ
ทหารค่ะ ทหารค่ะ
ส่งทหาร
ส่งทหารค่ะ ค่ะ
ลูกชาวนาค่ะ
ลูกชาวนา อันผู้เสื้อสีเขียวเด้
เสี่ยวค่ะ เสี่ยว
โอ้ ผู้สาวน่ะ ผู้สาว เออ อันทันเด้ ผู้ทางหลังผู้ได้หมวก อันหมวกย้วนเด้
คนเซ่คนหลัง
คนเซ่ยายสำครับ โอ้ ดำนาได้หลายแล้วครับมื้อนี้
ได้ว่าคันบ่แล้วบ่ต้องกินข้าว
เออ โอ้ย เบิ่งงานนาผู้เฒ่าครับ วานผู้เฒ่าดำนา เออ โอ้ มาแล้วครับ เอิดผู้น่ะ เตรียมพร้อม เอา มาทางนี้แล้วบาดนี้ มาหัวหน้าทีมบาดคุณแม่หวา เออ เอา ยายทองลาก่อน ยายทองลา โอ้ เสื้อลายสก๊อตตัวนี้ คุณแม่ทองลาเด้นี่ ท้องเพิ่นลายหลาย เพิ่นหันลาบ่เอา เออ
บ่เอาเนาะ
ลาเลยมันเอาไป
ลาเลย
เอา อันคุณยาย อันแม่หวา แม่หวา หัวหน้าผู้สูงอายุ
จ้า
เจ้า บ่เมื่อยบ่ฮะ
เมื่อยอยู่
เมื่อย โอ้ย เก้าอี้มันยังเอาไปนั่งแม่ เก้าอี้คันเมื่อยก็ได้ ว่าปวดเอวบ่
เอา
ฮะ เอา ยับไป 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 เออ ยับไป ยับไป โอ้โห ยายธรรมดานั่งเก้าอี้ เอา สู้ยายสู้ นี่แล้ว เออ โคตรอ่ะ แม่อำพาดเพิ่นกางคันฮ่มให้เรียบร้อย ฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่ยาย
ไปพุ่น ไปพุ่น
โอ้ย
โอ้ย มื้อนี้บ่ปานใด
เออ บ่ปานใด จนได้กางคันฮ่มเนาะ โอ้ เฮ้ย ผู้เฒ่าสู้ขนาด นี่แหละ
นี่ล่ะผู้เฒ่าเฮ็ดนา
พึ่งตนเองเนาะยายเนาะ เออ พึ่งตนเองแล้วเด้นี่
นี่พึ่งตัวเอง
เออ ลูกหลานก็ไปเฮ็ดงานทางอื่น โอ้ย
ลูกหลานไปหาทำการทำงาน
เออ พ่อแม่อยู่ทางบ้าน
หน้าทา
เออ คุณนายหวาก็ 80 กว่าปีแล้วเด้ครับเนี่ย เอา ยาย ยาย ผู้น่ะ มี โอ้ ผู้เสิร์ฟยาดมก็มีบ่
เสิร์ฟยาดมก็มีเด้อ
เอา แม่อำพาดเสิร์ฟยาดมได้นั่น เสิร์ฟยาดม เอา ดม ให้กำลังใจครับ ให้กำลังใจ เออ
นี่เด้อยาย จนว่าได้ดมยาเด้อได้ยาย
โอ้ย ยายแม่
ซ้ำใด
เออ
ดมยาแล้วก็มาดำคือเก่า
เออ โอ้ย
นี่ล่ะ ชาวนา
มีแฮงบ่ยาย
จ้า
นั่น
มีแฮงยาวๆ
เออ
เออ นี่จะเป็นลูกชาวนานี่
ลูกชาวนาแท้เนาะ
จ้า
เออ
ลูกชาวนาเด้อนี่
เอา ดมแล้วยาย สู้ต่อยาย
ยาแล้วก็ดำต่อ
เออ โอ้ ผู้น่ะมีผู้กางคันฮ่มให้
กางคันฮ่มก็มี
เออ แม่พาดสุดยอดแล้ว เอา เบิ่งงานนายายได้บัดผู้น่ะ ดำแข็งขันได้ดมยาแล้วครับ เล็งจุบๆ หม่องนี่ยายว่าคันมันฟูกะซ่างเด้อแล้วว่า
มันแก่นกับมันฟูแล้วล่ะ
เออ มันแก่นหลายว่าซั่น
แก่นหลายกับฟู
โอ้ย เปิดลืดๆ มาเลยบัดนี้ ผู้น่ะ ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว เออโว้ยมาทางนี้บ้านนี่
ใกล้จะเห็นผลสำเร็จแล้ว
ใกล้จะเห็นผลสำเร็จแล้วครับ เอา หยับมาหยับมา เล็งเขาเล็งเขา
เดี๋ยวไปหาจุดไฟกลางค่ะ
ขึ้นเที่ยงได้หน่อยเนาะ
เที่ยงที่นี่เนาะ
เที่ยงที่นี่เลย
ดำหน้างานเดียว
เจอทีมของ
ผู้เฒ่าดำแล้ว
ผู้เฒ่าผู้สูงอายุฝ่ายหญิงเลยครับ มาเจอฝ่ายชายได้บ้านี่ เออ พ่อนฝ่ายคนกล้าพร้อม มีทีมงาน ท่านเนี้ย ครับผม ยกมือเนี่ยท่านเนี้ยยกมือเนี่ยโอ้แผนกผู้แก่กล้าได้นี่ แก่กล้ามาแต่เช้า เออ นาน เอิ้นหาเอ็มร้อยแล้วเฮ้อโดบกำลังแล้ว
ได้ว่าบอกได้ว่าไม่อยากกินเป็นเส้นเอารถ
โอ้ โอ้เพิ่นว่าคันอยากกินไปเส้นเอาว่าซั่น <laughs> โอ้ยายโกโน่สวัสดีครับ โอ้มื้อนี้มาซอยผู้เฒ่าเนาะ โอ้ยยายโกโน่ก็ส้มล่มผู้เฒ่าได้ครับ เออ เออ โอ้ยบ่ธรรมดา เออแอนแอนยายโกโน่นี่ครับ มีการเลือกกล้าพร้อม อันใดขาดหัวโกนก็เลือกเอ้ย
มีทั้งคนหนุ่มคนแก่เด้อซอยกัน
ฝีมือฝีมือผู้น่าเบิ่งครับ อันหน้าของหัวหน้าผู้สูงอายุบ้านสังแปนนะครับ เพิ่นว่านมื้อนี้ผู้เฒ่าสู้ตายนะครับ เพิ่นละว่าทำไร่นาสวนผสมว่าซั่นเทิงหว่านเทิงดำเทิงสาม อันผู้ถือกระเป๋านี่มันธรรมดาเด้ครับนี่ ผู้เฒ่ามีเงินเดือนใกล้ได้สิ้นเดือนแล้ว หันหน้ามาแน่ใจพลาดแน่จังน้อยเงินเดือนก็ออกครับผู้เฒ่า อันกระเป๋านี่ไว้ได้ใส่เงินได้ครับนี่
กระเป๋าโทรศัพท์
โทรศัพท์บ่ โอ้ มีหาลูกหลานโทรมา เก่งอีแม่ให้หยังดำนาอยู่ลูกผู้รัวดิ <laughs> เอ้ย ได้ผาดไปตลอดได้ผาดนี่ครับ นี่แหละครับ อัน เออสวว่าทีมกันว่าซั่นอันที่ปรึกษาอาจารย์เสาหลักคนว่า อันยายง้อหรอหันแต่ก้นมาเมื่อใดก็ได้ เพิ่นก้นงามเด้ยายง้อนี่ เออเอ้ยพุ่นน่ะ
ป่วยก็ดูแลเป็นไข้ก็เป็น
เจ็บป่วยก็เบิ่งกันครับ เออ มีข้าวเที่ยงก็กินน้ำกันตำบักฮุงตำบักหอย โอ้ โอ้ หอยบ่ได้ตำยากเนาะหอยเนาะ เออคั่วเอานะครับ เออโอ้ย กลับมาอีกครับ กลับมา โอ้ย เพิ่นเศร้าเมื่อยแล้วครับ เศร้าเมื่อยแล้วดำต่อบานครับ เอาเก้าอี้ขั้นโฮมคืนขั้นหน้าเลย เอาขึ้นไปจากก้อนสีแล้วแล้ว เอาตึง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 นี่แหละครับ เหลืออีก3-4มัดครับ จะปิดเกมแล้วนะครับ จะปิดเกมแล้วครับ วันนี้พิกัดอยู่
เด้อแอดมินกับมาดำซอยกัน
พิกัดอยู่ที่บ้านสร้างแป้นนะครับ โอ้ยเอาอยากดำซอยได้ดิมาถ่ายแน่นี่มาถ่ายแน่นี่ ที่ดำซอยอยู่นี่
ทายแน่
มามามา มามามา เอา
อันนั้นสิขอฟังอยู่กัน อันแบดเบิดแบดนี่หน่อย
เอาดำมันกันได้ป่านนี่
มันก็เลยบ่ฟังได้ แต่ว่าอยาก
นี่
สวีวัน
นี่ นี่ นี่
เอาไว้ไว้ก็หันไว้ไว้ก็หัน
ว้าย ไว้ที่ไหน ว้ายต้นเขาฟู่แล้วนี่ฟู่แล้ว เห็นเจอแล้ว
มันแคนมันแคน
แกนบ่ดำไหม โอ้ยผู้เฒ่า
ผู้ชายสองสู้ๆเด้อสามแม่
ผมมือบวมแล้วตอนนี้ โอ้ยเอา
นี่เด้อผลงานผลงาน เอาซุ่ม
จ้า ได้จ้า
โอ้ยบ่เห็นฮอดหน้าซุ่มก็ได้
มาเสียวออกโซ่หน้ากันน่ะ
โอ้ยโซ่แน่เถอะ
จ้าจ้า อะไรจ้า
เป็นยังไงบ้างวันนี้
โอ้ยกำลังเหนื่อยค่ะเพราะว่ามัน
เอาสู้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 
สู้สู้สู้
เพราะว่าอยากซุ่มอยู่แม่นบ่
อยากสูงมาก
เอาพบกับแอดมินต่อไปเด้อจ้า
จ้า ต่อไปเรื่อยๆจ้า
เด้อพี่น้องเด้อให้กำลังใจผู้เฒ่าครับ
จ้า
ผู้เฒ่าวานดำนาพิกัดอยู่บ้านสังแป้น ตำบลแว้ง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครนะครับ ผู้เฒ่าดำนาครับ ดำนาใจสู้ จนเอาเก้าอี้มานั่งอยู่งานหน้าน้ำพุ่นน่ะเบิ่งเอาเด้อครับพุ่นน่ะนั่งอยู่งานหน้า อันเป่าปากแห้งๆบ่ได้เมื่อยเด้ครับ แต่ว่าเอาลมเข้าท้องแห้งๆซะก่อน ขอให้ติดตามนะครับ ลูกหลานนะครับขอให้มีความสุขความเจริญ ให้ผู้เฒ่าทุกคนอายุมั่นขวัญยืน อีกบ่กี่มื้อเงินเดือนก็ออกแล้วครับ600 บาท 700 บาทขอให้โชคดีครับ ขอบคุณแอดมิน ขอบคุณแอดมินน้ำและขอบคุณ FC สุขุสุขคนครับ สวัสดีครับผม